ช่วงเช้านะคะ มาดูหอม หอมที่เราปลูกสวยมากเลยค่ะ ดูสิ คุณแม่ปลูกไว้นะคะ อันนี้ก็ผักขยง แต่ภาษาอีสานก็เรียกว่าผักขะแยงเนาะค่ะ งามบักคักแกงหน่อไม้ก็เก็บเอาเลยพี่น้องเบิ่งแหน่ สวนอยู่บ้าน เพิ่นสิปลูกผักหลายเนาะค่ะ กะหญ้าให้งัว งามคักค่ะ หมากพริกพี่น้อง พริก พริกของเราแดงแดงเต็มต้นเลยจ้า สองต้นเด้พี่น้อง โอ้ย เก็บกินได้ตลอดนะคะ อันนี้ดอกไม้สวยๆค่ะ มีหลายผักนะคะ มีหลายผัก แต่หอมเพิ่งปลูก